กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC จาก ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดของอ้ายเพิ่นพี่น้องพาพี่ชายสร้างเด่นเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่าอยากมาหาหน่อไม้แถวบ้านพ่อใหญ่พงเพิ่นเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่า เพราะว่าเขตนี้มีหน่อไม้หลายเด้อพี่น้อง เห็นแต่ละคนเพิ่นลงมาหาอยู่เนาะ อ่ะจังไดก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องอ้ายเพิ่นพี่น้อง ทางเด่นทางเด่นทักทาย FC หน่อย หาหน่อไม้บ่
ไปดีพี่น้อง คนเด้อติดตามช่องบ่าวโตดอันนี้ก็ว่าที่มาป่าเนี่ยว่าอยากมาหาหรอก
หาหน่อไม้ของน้องเถื่อมี
พักนั่นแหละกับเฮ็ดบดเขาว่าเฮ็ดออกช่วงฝนตกใหม่นะที่นี่เฮ็ด
ฝนตกใหม่เนาะ
บอกเฮ็ดบดนี่แหละ
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย เขตได้แน่มีเนี่ยก็ผู้ใหญ่พงมื้อนี้ไปทางน่ะ เฮ็ดเตา เฮ็ดหยังผู้ใหญ่พง เฮ็ดเตาบ่ เผาถอกเผาถ่านเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
แน่นอนเด้อ
โอ้โหสิได้
ทักทาย FC แน่
ฮะ
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแห้งอยู่วะสบายดีพี่น้อง
ฝนบ่ได้ตกห้ำหัวติฝนน่ะ
บ่ทัน
ฝนบ่ได้ตกแห้งบ่เขตนี่
แห้งอยู่นะ
ตกแห้งอยู่บ่
แห้งอยู่
แห้งเกิน
ฝนตกแห้งอยู่เนาะ ว่าสิมาหาหน่อหมอกหน่อไม้พอมีอยู่บ่เจ้าวะ
มีแล้วเขาเลาะลงหลุมบุก
จอแถวใดหาลงไปทางใด
เลาะไปสิ
โอ
ปากโวยนี่
้ หน่อไม้เนาะเฮ็ดเฮาว่ามีได้เฮ็ดเนาะ
มีคือกันเห็ดก็
มีบ่ ทักทายลุงป้าแน่ ไปพาเอาไปหาดีกว่ามื้อนี้ ไป พาไปหาพาอ้ายไปหาดีกว่า
ไปพาเราไปหาหน่อไม้
ไปสิให้ซื้อเงินซื้อขนมดอก นำทางเนี่ยเพิ่นฮู้ทางอะเนาะ
แล้วนะไป
ไปเพิ่นลงป่าเห็นอะไร
เลาะไปที่
ไปบ่ ไปนำเนี่ยไป
ป้าหน่อไม้จะไกลผู้
เอาบ่ได้ใส่เกิบบ่นี่
เอาเกิบไป
ไปใส่เกิบก่อนล่ะเดี๋ยวเหยียบน้ำเหยียบหยังในอย่างเด้ ไปใส่เกิบไปเดี๋ยวย่างถ่าเด้อ
อ้าวเกิบนี่
เกิบขาดแล้ว โอ้เกิบเป็นขาดเลยพี่น้องเพิ่นว่า
บ่จังซื้อให้เพิ่น
ไปมานำทางให้ดู
บ่จังซื้อมาให้น้องพร
หาหน่อไม้ไป
นี่ก็ได้บ่แม่เราบ่เท่าซะนี่เอาตัวนี้ก็ได้นี่
มีเสียมอยู่พี่น้อง มาได้อยู่ ไป นำทางดูเดี๋ยวให้เงินซื้อนมดอก บ่ไปโรงเรียนบ่ บ่ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาเก่งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะไปสั่งเด่น ได้ยินข่าวอยากมาป่าลองเบิ่งบัดนี้
ไป
พามาหาย่านติดใจแล้วพี่น้องสั่งเด่นนี่ ติดใจบ่อยาก ไปหาวางใหม่แล้วอยากมาหาแถวนี้แหละบัดนี้
ไอ้พวกออกแล้วบ่น้องพร เขาได้อยู่บ่ จุ่มมาเลยบานมาแล้ว
หาหน่อไม้นะพอมีอยู่นะ
เขา บ่นั่นเขาได้จะมีคนมาหาได้อยู่บ่ โอ้ โอ้มา มันบ่ออกแล้วเนาะ ไปหาเฮ็ด
รอวางไม้ก่อนมันมีลายวางอยู่ทางเด่น น้องพรเพิ่นยังฮู้แหละมีลายวาง
ใช่ว่าเขาได้เฮ็ดปวก เขายังคนยังหนึ่งคน บ่ฮู้แล้วมันบ่ได้นะ เบิ่งเฮ็ดปวกครับคอยเบิ่งเฮ็ดปวก ยังก็ได้ยังครับ
น้องพรนำทางเลยพี่น้อง ได้กอหน่อไม้นี่เบิ่งดูน้องพร เจ้าว่ามีนี่
โอ้คือสูง
มีอยู่บ่เบิ่งดู เป็นหูทางเลยพี่น้องหูเส้นทางเนาะ คนบ่ได้มาหาบ่ล่ะ
บ่
หื กอหน่อไม้ลายเลยพี่น้องเอ้ย ไปนำทางนำทาง มีบ่ ทางเด่นมาหามึงด้วยทางเด่น
โอ้น้องพรตาดีเลย
เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
ยัง เนี่ยบงเนาะ
เห็นเลยพี่น้องหน่อหนึ่ง ทางเด่นหามึงดู สู้น้องพรก็บ่ได้บาทนี่
พรเห็นก่อนแน่
เอานั้นแม่ทงใส่นะทางเด่น
ไหน
เอาเนี้ย
บ่
เห็นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หากินเก่งเด้อน้องพรนี่
เห็นแต่กระเป๋ามันบ่ กระเป๋าเอาเนาะ
ก็บ่ใหญ่เนาะน้องพรเนาะ ก็ใหญ่
ยังบ่ฮอดว่างมันเนาะน้องพรเนาะ ปลานหินพี่น้องเอ้ย โอ้มันเป็นหินหมดเลยเนาะ
ความโต
ไกลบ่น้องพร สุดบ่ไกลเติบบ่ก่อนเอาใหม่นี่
เรือ
โอ้โห ได้บ่ทางเดิน
ยังบ่เห็นเลย อ๋อเรื่อง
ขอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูน้องพรนี่ เจ้าว่ามีนี่
น้องพรบ่ได้ไป ฮะ ไปบ่กินบ่ ใช่บ่ ใช่บ่กินหาตัว
หลายตัวแล้ว
โอ้
โอ้ คักบ่ช่างเด่น คืออยู่บ่บ้านเฮา
คือแล้วจะมีพลานหิน
อ๋อ พลานหินพี่น้อง มีแต่หมากหิน
พลานหินเป็นภูผาหลาย เอาอยู่นี่
เป็นพลานหินเนาะ แบบนี้ก็เป็นพี่น้องเอ้ย อ่ะ น้องพรมันเห็นเลยพี่น้อง เห็นปะ โอ้ หมาน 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 โอ้ หากินเก่งเว้ย เก่งกว่าช่างเด่นอีกเด้นี่ มา อ้ายสิถือให้ธงอ่ะ บ่ได้ เจ้าบ่ได้มาหาบ่ซะ บ่ได้มาหาจักเทื่อบ่หน่อไม้นี่
เฮ็ดนี่ เฮ็ดหยัง
บ่ฮู้คือกันเด้
มันมีแล้วขอเอาอยู่
เออ กลิ่นหอมๆ เว้ย เขตนี้อะไรทางเด่น ในเขตนี้เป็นดินทรายได้เขตนี้
โอ้ย เอา
หมดเลยบ่บัดนี้ หรือว่าไปใส่ต่ออีกนี่ ไปลงหลุมอีก เขตนี้ยังมีน้ำค้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ยาวเกินไป
หน่อไม้บ่
ยาวเลย
หน่อไม้พี่น้อง เรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ช่างเด่น ยืนอยู่เทิงหมู่พี่น้อง หาอยู่เทิงหมู่เนาะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เงียบสงบดี อยู่นี่ก็มีบ่อนนี่บ่ล่ะ โอ้ เลี้ยงหมูเนาะ น้องเด่นเนาะ คักอยู่ว่าเลี้ยงหมูเลยมาเอาบอนแถวนี้ ผักติ้วบ่
ถามมือล่ะน้องพรกินได้บ่พวกติ้วนี่ ได้บ่ ติ้วแดงบ่ อันนี้ได้ โอ้โหเนาะ
<laughs> น้องเด่น
ถามน้องพรกับน้องพรท่านะ เป็นงบ
อันนี้ก็ผักติ้วแม่นบ่ แม่นบ่ผักติ้วนี่บ่แม่นบ่ เด้นี่ก็ผักติ้วนี่ ไอ้เพิ่นอยากได้ผักติ้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็แม่นได้เนาะ
แม่นนะ มีผักติ้วเนาะ แบบนี้ก็มีเว้ย
ป่าดิ เกี่ยวกัน
สีมันเป็นอันนี้นะผักติ้วเนาะ พี่ปลายมันก็มี เอาผักติ้วก็ได้มีหลายอย่าง อ่ะ เอาผักติ้วก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้หลายอย่างเนาะมาป่า
มึนๆ
บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย
น้องพรนะ
โอ้มีแต่บอนเลยพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงหมูเนาะคักอยู่เขตนี่ ผู้นี้เจอแล้วบ่ โอ้ วิธีเจอหนอใหญ่เลยนี่ซับแห้งก็ได้ ใช่ฮะ โอ้พี่น้อง เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยน้องพรนี่หากินเก่งเลยนี่ เอาสั่งเด่น
ดีครับ
โอ้โห เก่งเลยผม เอาไปสั่งเด่น หากินเก่งพี่น้องเอ้ย มันจะมาทางพี่ก็ได้อยู่ว่าน้องพร ยังไปไกลได้อยู่บ่นี่ พลานหินพี่น้อง ว้างามมาเลย งามงามพี่น้องเลย
ตาบ่ น้อย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปบ่โตดกา ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อในได้ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์
คลิปนี้ก็ขอลาเด้อที่ทุกคนเด้อติดตามมาตรวจ
เอามาเบิ่งด้วยได้หลายปานใดฮะเอามาให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวพักกับนี่นะน้ำไม้ไง
ก็ได้หน่อไม้ก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย พ่อน้องพรว่ามีคนมาหาเลยเนาะก็อันนี้มีแต่ผักติ้ว ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดนี่แพงได้แถวนี้ก็
ประมาณเบิ่ง10 บาทนะ
10 บาทเนาะ
5 บาท10 บาทประมาณหนึ่งนั่นนะ 9,000
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
บ๊ายบายพี่น้องน้องพรลาแน่